มาครับนาน่าเช้านี้ก็มาตีปลาโดครับผม เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นกบครับ ลองเอากบมาตีมึงครับยามเช้าว่ามันสิกัดบ่ครับ นี่ครับกบ ตะขอเบ็ดแปดโอคู่ครับผม ถ้านานาผู้ใดสิสั่งกะทักมา Facebook ส่วนตัวเลยครับไชยา หมุ่ยมาศครับผม มามาลองมึงครับว่ามันสิกัดบ่ครับกบ แต่ว่ากบซุมื้อนี้มันกัดยากครับผมเที่ยสิกัดครับใช้เวลาโดนครับผม เอากลับมาลองมึงครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงครึ่งมีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงมาลองมึงว่ามันสิกัดบ่กัดครับ มาลุยเลยครับผม กลับมากับเอาคือเก่าครับผม พื้นที่มันแคบครับก็เลยยืนนำกันบ่ได้ครับ เพิ่นก็ตีอยู่ทั้งข้างครับผม กบเพิ่นตกน้ำครับผม ใส่กบเพื่อนมื้อนี้ ลองเปลี่ยนแนวใส่มั้งครับ ใส่ปลาดุกหลายมันมากินใต้น้ำครับผม เอาลองใส่กบมึงครับลังหามันกินผิวน้ำให้ครับได้จักช็อตงามๆครับผม ตูม ผิวน้ำครับ ตีปลาดุกยามใดกินแต่ ใต้น้ำ บ่ขึ้นกินผิวน้ำให้จักเทื่อครับ อู้กัดแล้วครับผม นำมาดูดเอาอยู่นี่ครับผมอู้ยสงสัยครับสงสัย กินเป็นตัวใหญ่อยู่ครับ เหยื่อกบครับผมขยำให้บ่เนาะนี่เนาะ โอ้ไหลจวดจวดไปเลยครับสายเอาเลยครับเอาเลยเข้าคางฟังครับผม โอ้ยของไม่ของไม่ อู้ต่อไหม
โอ้ตัวใหม่เลยนะ ไงนี่นี่
อู้อู้จะขาดเด้อ โอ้อยู่ดิ
ดูแล้วเนี่ย
ออกให้บ่นอบัด โอ้จะฝากที่เอา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยออกไป โอ้ โอ้เรียบร้อยครับผม โอ้ยเข่าต่อครับว่ามันสิบ่ได้ครับผม
ก็จะบอกแล้ว
โอ้กัดอยู่ครับผม กินกบครับ เรียบร้อยครับผม
จัมโบ้
โอ้ สวยครับสวย นี่ครับกินอยู่ทั้งหน้านี่ครับผมโอ้เห็นบ่นอกกล้อง
บุบเลยแล้ว แค่เพื่อ
เข่าต่อไหมครับผมใครอยู่ออกครับ เขาสันเนี่ยมันบ่ได้ครับโอ้
เพื่อมีปลาบ้าง